สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เจอกันกับคุณครู Piyabut T. พรหมมาในรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านโรงเรียนและการเดินทางวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทาง ก่อนที่จะไปเรียนสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียม หนึ่ง สมุด สอง ดินสอ สาม ยางลบ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ในเรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทาง สอง นักเรียนสามารถบอกวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยได้ ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทาง การเดินทางทำให้เราไปยังที่ต่างๆได้ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง การเดินทางทางบก สอง การเดินทางทางน้ำ สาม การเดินทางทางอากาศ ซึ่งการเดินทางทั้งสามอย่างนี้นะครับ เป็นการเดินทางที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมากนะครับ และเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง การเดินทางทางบกนะครับ สอง การเดินทางทางน้ำ อุบัติเหตุในการเดินทางทางบกที่เกิดขึ้นบ่อย หนึ่ง เมาแล้วขับ สอง ขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด สาม ข้ามถนนโดยไม่ใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอย สี่ หยอกล้อกันขณะเดินข้ามถนน วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทางทางบก หนึ่ง เดินบนทางเท้าต้องเดินชิดริมด้านใน สอง ไม่วิ่งเล่นหรือหยอกล้อกันบนถนน สาม ขับขี่รถจักรยานหรือจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง สี่ ไม่ขับรถฝ่าฝืนกฎหมายจราจร อุบัติเหตุในการเดินทางทางน้ำที่เกิดขึ้นบ่อย หนึ่ง เรือล่มนะครับ เนื่องจากบรรทุกมากเกินไป สอง เรือชนเรือด้วยกัน สาม เรือชนสิ่งกีดขวางที่อยู่ใต้น้ำ สี่ ผู้โดยสารพลัดตกจากเรือ วิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทางทางน้ำ หนึ่ง ยืนรอเรือในบริเวณที่กำหนดไว้และต่อแถวให้เป็นระเบียบ สอง รอเรือจอดให้สนิทก่อนขึ้นลงเรือทุกครั้ง สาม ขึ้นลงเรืออย่างเป็นระเบียบไม่แย่งกันและควรให้ผู้โดยสารที่อยู่บนเรือลงจากเรือให้เรียบร้อยก่อน สี่ ไม่ลงเรือที่มีผู้โดยสารมากเกินไป ห้า นั่งบนเรือให้เรียบร้อยและหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง หก ไม่ควรยืนหรือนั่งบริเวณท้ายเรือหรือกาบเรือ เพราะจะทำให้เสียการทรงตัวและอาจทำให้พลัดตกน้ำได้ เจ็ด หากเรือเอียงหรือโคลงเคลงควรนั่งนิ่งๆเพื่อให้เรือทรงตัวได้ และ แปด สวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่เดินทางทางน้ำ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก คุณครูหวังว่าในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้ศึกษา หากมีข้อผิดพลาดประการใดคุณครูก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ